สวัสดีค่ะพ่อพี่น้องและท่านผู้ชมทุกท่านมื้อนี้นะคะ Tukta พาพี่น้องเข้ามาในเมืองฟิลาเดลเฟียนะคะ ในเมืองฟิลามาร้านเอเชียนะคะ เดี๋ยว Tukta จะให้เพื่อนๆนะคะ ชมบรรยากาศร้านเอเชียนะคะ ว่าเขามีของขายเหมือนที่บ้านเราไหมโอเคค่ะ เดี๋ยวตาม Tukta เข้าไปด้านในโอเคนะคะ เดี๋ยวก่อนเดินเข้าไป Tukta จะให้ดูนี่เป็นร้านเอเชียร้านใหญ่เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวตาม Tukta เข้าไปด้านในได้เลยนะคะ เพื่อนข่อยย่างเข้าไปพุ่นเกิบเพิ่นนั่นสูง10 นิ้วพุ่นเอออันนี้ประตูเปิดให้เองเลยนะคะโอ้โหร้านใหญ่อโหฬารมากๆเลยนะคะ อันนี้ร้านเอเชียอยู่ที่ฟิลลานะคะ ว้าวนานๆจะได้พาท่านผู้ชมเข้ามาในเมืองนะคะ เนี่ย
จะพา
เข้ามากับคุณหมอนะคะ คุณหมอดูรองเท้าคุณหมอ เปิดให้เขาเห็นตรงส้นหน่อยสิเธอ เพิ่นสนเพิ่นปู๊ดพ่อพี่น้อง เพิ่นดีใจหลายเพิ่นสูงกว่าข่อยมื้อนี้คุณหมอเอ้ยพ่อแม่พี่น้องข่อยสิบอก
หวานนี่ เดี๋ยวข่อยสิเอาไปถุงนึง
ส้มอยู่นี่นะคะ สู้ส้มเมืองไทยเราไม่ได้นะคะ ผลไม้ที่นี่ Tukta กินไปหลายอย่างสู้ผลไม้บ้านเราไม่ได้
โอ้ยสู้ไม่ได้หรอ
ส้มอยู่นี่ก็ส้มสมซื่อพ่อแม่พี่น้องบ่เอาดอกพ่อแม่พี่น้องข่อยสิให้เจ้าเบิ่งอันนี้มันหมากอีหยังนี่อ๋ออ๋อมันหมากอีหยังนี่พ่อแม่พี่น้อง red แชนช่องโอ้มันหยังดอกพ่อแม่พี่น้องข่อยบ่รู้จักดอกเด้อจะแม่นหมากอีหยังนี่เบิ่งเบิ่ง
เขาขายเปล่าหนึ่ง5 เหรียญพอดีนี่
พ่อแม่พี่น้องนี่หน่อไม้หน่อไม้แบบบ้านเฮาพาวหนึ่ง5 เหรียญมันเป็นเงินไทยเท่าไหร่เนี่ย
เออ
เดี๋ยวจะบอกนะคะว่าเป็นเงินไทยเท่าไหร่
ก็ประมาณ 150 60 บาท
ประมาณ160นะคะ นี่พาวหนึ่ง
ครึ่งกิโลนั่นน่ะ
เออพ่อแม่พี่น้องอ่อนซ้อนให้เบิ่งบักเงาะอีกเบิ่งบักเงาะเหี่ยวแต่แซ่บอยู่ราคาก็แพง เบิ่งบักเงาะเน่าหมดแล้วพ่อพี่น้องจั่งซี้ก็เอามาขายแท้เนาะเบิ่งแหน่3.49ก็อยู่ประมาณ200กว่าบาท เบิ่งแหน่โอ๊ยแต่ว่าก็ยังได้หลายกว่าอยู่ร้านอยู่ห้างฝรั่งอยู่พ่อพี่น้องแต่ว่าเน่าหมดแล้วนะคะเนี่ย อันนี้หัวตะไคร้ก็มีขายนะคะ งามมาก 3.95โอ้ก็200เหรียญต่อมัดหนึ่งเด้อค่ะพ่อพี่น้องนี่พ่อแม่พี่น้อง อันนี้มันหยังแม่นหัวมันแซงบ้านเราบ่นี่
เออคล้ายๆคล้ายเลย
หัวมันแซงแต่ว่าแบบเป็นรุ่นแซงใหญ่พ่อแม่พี่น้องนี่ๆๆหัวมันแซงบ้านเราแม่นบ่นี่โอ้เอาไปต้มกิน แต่ว่าของบ้านเราสิเป็นกลมๆแม่นบ่พี่น้อง อันนี้เป็นแบบกลมๆโอ้ราคาสูงอยู่เด้อค่ะเนี่ยเบิ่งราคา 2.99
120 เหรียญ
พ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือบัวหิมะพะนะ นี่บัวหิมะ
120 บาทจะเอาปะล่ะ
พาวหนึ่งเออโอเค พี่จะเอาหัวหนึ่งเออๆอุ๊ยหักเลยติ
เออ หักให้เลยนี่
เออๆโอเคเอาหัวหนึ่งเอาหัวหนึ่งสิเอาไปต้มกินพ่อแม่พี่น้อง
เออ หักเอาตรงกลางเขาว่าไง
เออๆนี่ล่ะหักๆพ่อแม่พี่น้องปลาซ่งปลาซิวแห้งก็บ่อึดบ่อยากดอกเด้อค่ะเนี่ยผู้ใดอยากกินปลาซิวแห้งไปตำใส่กับบักหุ่งข้อยก็ซื้อไปแล้วข้อยซื้อปลาซิวแห้งไปกินกับตำบักหุ่งปลาหอกปลาแห้งมีแทบจะซุอย่างเลยพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแหน่
นี่ ข่อยค่ะเป็นคนทะลึ่ง
อาๆ
มันเสร็จมันมาจับอันนี้มันคือหยังวะมันวะ
เออคือหยังล่ะพ่อแม่พี่น้องเออเอามาวางไว้
เออเสร็จแล้วมันมาจับเฮ็ดจั่งนี้เสร็จแล้วมันก็เฮ็ดจั่งซี้
เออๆโอ้คือบ่ล่ะคือหยังล่ะเบิ่งแหน่
เออ
โอ้ยเนาะ
ลูกข่อยเด้
ลูกเพิ่นพ่อแม่พี่น้องข้อยบอกหมู่ข่อยหมู่ข่อยว่ามักเผือกว่าซั่นข้อยก็เลยว่าอั่นเผือกเลิงสิได้เผือกเลิงชาวบ้านนำเบิ่งเพิ่นว่าหยัง
ตรงกันข้ามค่ะ ไม่ชอบเผือกเลย
งานเผือกเลิงชาวบ้านนี่เป็นงานถนัดของข่อยพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ย แม่ของคนนี้บ่แม่นของข่อย
โอ๊ยหัวหลายบ่ได้เก็บซี่โครงพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เจอแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็จะเอามะละกอนะคะ
รอดตายแล้ว
โอ้น้องหวายเอาบ่น้อนี่เนาะเบิ่งแหน่สิเอาบักม่วงเออนี่ๆมีอีกพ่อแม่พี่น้องนี่โอ้แต่ว่าบักม่วงมีแต่หน่วยขะหลอแขแหล่เด้อพ่อแม่พี่น้องบ่มีหน่วยใหญ่เดะ
นี่
เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เพิ่นจับอู้ยคิดตะเลียงนี่ <laughs> โอ๊ยจับมาใหม่ดู
แอฟริกา
<laughs> คิดตะเลียงเดียวตัวนี้โอ
บ่ได้คิดหยังอะเดะ
้ บ่ได้คิดหยัง
มีแต่เจ้าบอก
สร้างต้องพูดไปเองบ่
เออ
ว่าคือของงัวพะนะคิดดีบ่ได้เลยเนาะโอ้เงิดหลายพ่อแม่พี่น้องมาซื้อปูนำนี่ๆเบิ่งแหน่เอานั่นน่ะคุณหมอเลาเอาบ่ได้โอ้เบิ่งแหน่เพิ่นบ่ยอมออกจากกัน
เออ โอ้ โอ้ no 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 no.
คือที่นี่มีแทบจะทุกอย่างเลยนะคะสากกระเบือยันเรือรบนะคะ